ครับเรียนท่านคณะกรรมการ
เดี๋ยวถัดไปเป็นพี่นะคะเดี๋ยวนะคะเชิญค่ะ
ครับผมยงยุทธ ลิมสุวรรณนะครับอดีตข้าราชการบำนาญเคยรับราชการที่เกาะสมุยและดอนสักเป็นเวลาระยะหนึ่งนะก็ ใช้ได้สนับสนุนเรือเฟอร์รี่ไปก็สี่ห้าแสนแล้วเพราะอยู่สมุยสิบกว่าปี ค่าเรือ ที่ ผมก็เห็นด้วยกับท่านที่แล้วนะว่าเราน่าจะเชื่อมหมายเลขถนนหมายเลขหนึ่งนะเพราะว่า ระยะทางในพื้นที่อำเภอดอนสักนั้น มันก็จะเป็นชุมทางอยู่แล้วนะที่ทางรถไฟก็ ก็ได้มาศึกษาความเป็นไปได้อยู่แล้วแล้วก็ สามารถที่จะมาเชื่อมถนนเซาเทิร์นกระบี่ได้ นะครับ ส่วนผลกระทบสิ่งแวดล้อมนี้น่าจะมีไม่มากเพราะว่า ผ่านทางอ่าวนางกำเนี่ยซึ่งก็ ปะการังอะไรก็น่าจะไม่ค่อยมีนะแล้วก็ในส่วนเกาะสมุยก็จะไปที่ อ่าวพังกานะครับซึ่งตรงนี้ก็บ้านชุมชนอะไรก็ยังมีมาก นะแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปทางหัวถนนได้นะตรงนี้คือถนนตัดใหม่เส้นนั้นเนี่ยผ่าสวนยางเยอะนะครับ ทีนี้ในส่วนของเกาะแตเนี่ยผมว่าเกาะแตเนี่ยเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอันหนึ่งนะคิดว่าไม่น่าจะมีโครงสร้างใหญ่ๆผ่านนะ ก็ก็เห็นว่า แนวที่หนึ่งหรือแนวที่สองนะน่าจะเหมาะครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญ